กดไลค์กดแชร์ให้แม่โบต้านะคะ ขอบคุณสิบสามล้านดวงตาเดี๋ยวแม่ตักน้ำออกก่อนสาน้ำไปนะพุ่นมันเหี่ยงมันทางเฉียงอยู่หัน เพราะแม่นป่ามันมุดเขาหัวหรอเตะไปเอาเสียมมาเร็วถอยออกเบิ้งถอยออกเบิ้ง
ฮะ
แสดงปลาคอมันมุดเขาหัวเลยนั่น มาจับปลาพี่น้องพ่อปลาคอใหญ่อยู่ไหนนี่ มากับลูกชายลูกชายเก่งอยู่แล้ว
แม่ ก็ตะโกนเอิ่นไป
ไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตะโกนโทรศัพท์มันห้องดังมันสิ นี่
ปิดเลยเดี๋ยว
บุปีด
แม่แม่แม่
ขอบคุณสิบสี่ล้านดวงตาขอบคุณที่แวะบ้านแม่โบต้า
แม่
Family นะคะ
อยู่บุกในในเลย
นี่ปลาคอใหญ่เห็นหัวผมอยู่บ้างหัน
บุกในสุดเลย ในสุดเลย มันจะมองนั่นนะ
มุดเข้าไปแล้วมั้งเลยน่ะ
ดูขอไปลงนั่นแล้วมันเอาไปเลย
งั้นพอพอพอไปเอาลูกชายไปบอกพอบอกโจกพอปลาคอตัวบักใหญ่มันมุด มันดำน้ำเห็นไหมมันตีน้ำตึ๊ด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 กิน เดี๋ยวสูบออกก่อน
ต้องตักออกก่อน
ปลาคอคือปลาดุกบู๊แม่เห็นตัวหัวเบลอเลย
บอก แม่มันมีรอยมันมีรอยอะไรแม่รอยขีดขีดแม่
ไปเอาเสียมมาไป เสียมอยู่ตรงรถซาเล้งอ่ะ อันตรงโฮมพักกันดอกแค่นี่นะ
โอ้ ขีดตมตีนเกินตีนเต็ม
อุ้ยน้ำลึกอยู่นะ
ไม่ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณสิบเจ็ดล้านตวงตานะคะ
มามีรู้ไหม มามี
มามาจับปลาพี่น้องจับปลาขวัญ
มามีครับ แม่แม่ถ้าสมมติเราเอามา
วังหันอาทิตย์ที่แล้วน้ำบักหลายบันนี้น้ำบกได้จับปลาขอนสองรอบแล้ว
แม่ครับ แม่ แม่ครับถ้าสมมติเราเอาไม้อันนี้ออกมันเยอะมากเลยนะ
ปลาขอนยุกแก่ให้หน้าพี่น้อง แต่มันจะจกไม่ได้นะต้องไปเอาถุงมือมาจกแม่ไม่กล้าจก
ผมก็จุ
เผื่อมันมีปลาดุกมันมีหลายตัวอยู่ในนี้
มันดิ้นไหม
ก็กลัวมันดิ้นนี่แหละเรื่องของเรื่อง
ผมอยากให้ตัวเองแบบนี้มากเลยผมจะเอาวันนี้ยกขึ้นแล้วก็ดึก
อันนี้เรายกไม่ขึ้นแน่นอนเสานี้มันใหญ่
ต้องแค่คนกี่คน
ต้องให้พ่อเหรอเอาขึ้นหน่อยนี่มันมีปลาตัวใหญ่อยู่ในนี้นะมันมุดลงไปแล้ว
นั่นนั่น ที่มันดิ้นอ่ะ
แม่นมันตัวใหญ่ด้วย
นั่น
นี่ได้พี่หอยด้วย
พี่หอย
ขอบคุณนะคะสิบเก้าล้านดวงตาขอบคุณที่แวะมาแม่โบตามาจับป่าได้ปลาขอดนี่ข้างนอกข้างนอกก็สิเป็นให้หน้าเนาะมันสิเป็นสาหน่อยสาหน่อยพ่อได้ลูกมีจับปลาเล่นย่ำมันน้ำปลาขอนขอบคุณยี่สิบเก้าล้านดวงตาค่ะมา มาชมทุ่ง
ขอได้
ให้หน้าที่แม่โบตาแบบบ้าน วานเข่าวานเข่าไปแล้วบะนี่
แม่
หน้ามันปลาตัวใหญ่มาก
แม่ แม่เชี่ยวออกมาได้แล้ว
อย่าห้องอย่าห้อง
เนี่ย
ไหน
สองตัว
ตัวอะไรปลาคอหรือปลาหยัง
นี่แต่แต่เคลียร์ขึ้นมา
เอาหนูจับสิไม่ไม่ให้ปลาดุกจับได้
นี่ถุงมือ
งั้นบะเมนปลาดุกจับเลยจับมือเปล่าจับมือว่าถ้าว่าจับมือเปล่ามันออกแล้วนะ ค่ะ
มันไม่ได้ออก
ถ้าว่าจับมือนะมันสิติดปลานี้มันจับได้มันไม่มีก้าง มันไม่มีก้าง
แม่ครับจับให้หน่อย
แม่ไม่กล้าจับอ่ะนี่ไงนี่ไง
เอาอุตส่าห์เคลียร์แล้ว
ปลาอันนี้ได้แล้วได้แล้วนี่
เอา
แต่ปลาอีเดิดหน่อยสองตัวเดี๋ยวไปปล่อยสาไง โหหลายตัวมากค่ะ โทรศัพท์แม่ร้อนน่ะ
หลายตัวมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสามสิบเก้าล้านดวงตาเดี๋ยวแม่กางโฮมโทรศัพท์ก่อน thank you นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ดูดู
แม่
แดดฮ้อน โทรศัพท์ฮ้อน คนฮ้อนบ่เป็นอย่างแต่โทรศัพท์อย่าฮ้อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ สามตัว
ขอบคุณนะคะ อาจจะบ่เห็นปันใดเด้อ ขอบคุณสามสิบเก้าล้านดวงตาเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่โบต้านะคะว่าจับปลาขอนแบบ จับปลาบ่เป็น แต่ก็อยากจับ
แม่ ขึ้นมาแล้ว
ลูกชายต้องจับเลย ลูกชายต้องจับเลย ต้องไปเอาเสียมมาไหม
แม่แม่
ขอบคุณสามสิบเอ็ดล้านดวงตาจ้า
แม่เร็วๆนี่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 
แม่ก็บ่กล้าจับ
เราพยายาม ผมพยายามขุด
ขอบคุณค่ะ thank you
จับก็ได้ ไหนๆกลับมาแล้ว
จับเลย จับเลย
ขอหน่อย
อุ้ยนี่ปลาเข็ง นี่ได้แล้วทุกคนปลาเข็งตัวบักใหญ่
เขาเป็นคนเขี่ยขึ้นมา
<laughs> ได้แล้วเก่งจังเลย ไหนไหนอีกตัวนึง
มันยังมาเบิดยังมาเบิดยังมาเบิด เนี่ย แม่ละเขี่ยเองแม่เขี่ยแม่เขี่ยไม่ได้อ่ะ
นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่
เพิ่งเอา
จับปลานะคะ จับตัวน้อยๆจับเลย จับเลยลูก จับเลย จับระวังมันดิ้น วางใส่เลย ขอบคุณค่ะขอบคุณยี่สิบแปดล้านดวงตานะ
มาพอไปเขี่ยเอง ไม่เขี่ยเอง
แม่กลัวมันเป็นปลาดุกอืม กลัวมันเป็นปลาดุกระวังมือนะลูกอย่าจับ ถ้าเป็นปลานะแม่จับเองได้
เนี่ย
จับได้แล้วดีนะ เดี๋ยวหยุดหยุด
เป็นยังไง
ได้แล้
ฝีมือหนู
ว ขอบคุณค่ะ จับปลาจับปลาขอนพี่น้องจับปลาขอน
เนี่ย